ครับสวัสดีครับ ผมนายวัชระวิทยากูล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาลโกนอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณในความไว้วางใจนะครับที่ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอำเภอแล้วก็ระดับประเทศ เป็นตัวแทนนะครับของ เป็นตำบลเข้มแข็งตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ซึ่งมีอยู่สามหัวข้อหลักที่ผมจะนำเรียนตอนนี้นะครับคือหนึ่งมิติด้านความมั่นคงนะครับ แล้วก็ มิติด้านความมั่งคั่ง แล้วก็มิติด้านความยั่งยืนนะครับ ผมก็ขอนำเรียนในมิติด้านความมั่นคงก่อนแล้วกันนะครับ ด้านความมั่นคงทางอาหารสำหรับตำบลตาลโกนนะครับ ก็มี แหล่งน้ำที่สำคัญคือหนองเลี้ยงช้างนะครับปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ ของทุกครัวเรือน แล้วก็มีกลุ่มอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลา นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า การบริโภคที่ปลอดภัยนะครับ ก็มีส่วนของรพสตนะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับมีโครงการเกี่ยวกับการ อาหารปลอดภัยนะครับ ก็แนะนำชาวบ้านทุกหมู่บ้าน เพราะว่ามีรพสตอยู่สองแห่งนะครับ ด้านความมั่นคงในชีวิตนะครับ ซึ่งผมก็ได้นำเรียนไปแล้วว่าการมีอาชีพและมีรายได้ การเก็บออม แต่ละบ้านก็มีกลุ่มสัจจะออมทรัพย์ประเภทนี้นะครับ แล้วก็มีอาชีพ แล้วก็ตาลโกนก็ขึ้นชื่ออยู่อย่างหนึ่งก็คือ เป็นสินค้าโอท็อป ของตำบลก็คือไม้มือเสือ ซึ่งทำกันทุกครัวเรือนทุกหมู่บ้าน และหลายท่านก็คงจะ เห็นภาพแล้วก็อยู่ใน สื่อนะครับ สื่อออนไลน์แล้วก็ลงในเพจของตำบลตาลโกนนะครับ ด้านความสามัคคีปรองดองนะครับ บุญประจำปีของทุกทุกปี นะครับ ในช่วงบุญเดือนสี่บุญมหาชาติ บุญผ้าป่าสามัคคี ชาวบ้านก็ลงมาประชุมกันนะแล้วก็ทำสร้างศาลาแล้วก็ลงมาช่วยกันนะครับการไม่ว่าจะเป็นการเตรียมสถานที่ไม่ว่าจะเป็นการ ออกจตุปัจจัย แล้วก็ ข้าวเปลือกที่เราจะมารวมกันในการ ยึดหลัก ในระบอบประชาธิปไตยตำบลตาลโกนนี่ก็น่าจะ อยู่เป็นอันดับต้นๆของอำเภอที่มีผู้ใช้มาใช้สิทธิ์นะครับ มากพอสมควร ก็มีการรณรงค์ของทางเจ้าหน้าที่ทางผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านว่า มีการเลือกตั้งไหนๆถ้าเกิดมีผู้ใหญ่บ้านหมดวาระ ก็เป็นการเลือกตั้งซ่อมผู้ใหญ่บ้าน ในด้านการบริหารจัดการชุมชนนี่ก็สำคัญนะครับนักพัฒนาชุมชนอยู่ที่ตำบลเราก็มีนะครับซึ่งประสานงานกับหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นอำเภอทางทางจังหวัด แล้วก็ทางหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องกับ ด้านการพัฒนาอาชีพนะครับ ขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนโดยชุมชนนะครับ การบูรณาการการบูรณาการความร่วมมือ โดยมีแผนพัฒนาตำบลเกี่ยวกับการประกอบอาชีพนะครับมิติด้านความมั่งคั่งนะครับ ความมั่งคั่งก็คือเราจะทำยังไงซึ่งจะทำให้ แก้ไขปัญหาความยากจนของพี่น้องประชาชน ได้ ก็คงจะมีการ ให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาอาชีพ จะทำยังไง ทำให้ราคาข้าว มันสูงขึ้น แล้วก็จะนำให้ทำให้แบบว่าให้ให้ชาวบ้านเนี่ย ไม่ให้ทำนาอย่างเดียว ถ้าจะทำนาก็ผลิตแบบข้าวที่มันมีคุณภาพข้าวอินทรีย์อะไรประมาณนี้นะครับ สามารถจำหน่ายได้ แล้วก็มีการโคลนนิ่งนะครับโซนนิ่งที่นา ให้ ไม่ใช่ว่ามีแต่ที่นาอย่างเดียว มีพืชผัก มีไม้ดอกไม้ผลที่สามารถขายได้ตลอดปี นั่นคือจะเกี่ยวโยงไปกับเศรษฐกิจพอเพียงเดียวกันด้วยกัน สามารถสร้างรายได้เลยล่ะให้กับครอบครัว แล้วก็กองทุนชุมชนที่มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลนะครับ ทางหมู่บ้านเองก็มีกองทุนหมู่บ้าน แล้วก็ กองทุนเงินสัจจะออมทรัพย์ที่สามารถให้ชาวบ้านกู้ยืม นะครับ กู้ยืมมามาประกอบอาชีพได้ อีกตัวชี้วัดหนึ่งก็คือความยั่งยืนนะครับ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีหลายพื้นที่ในตำบลตาลโกนเดี๋ยวนี้เริ่มขยายออกมาเป็นวงกว้าง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงกบ ไม่ว่าจะเป็นการ ปลูกผลปลูกไม้ผล โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านสวนผมก็มีนะครับก็กำลังทำอยู่นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงก็เป็นโคกหนองนาโมเดล นะครับ การ ส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาและการพึ่งตนเองนะครับ ของพี่น้องประชาชน นะครับ ประโยชน์จากการเรียนรู้นี่แหละที่สำคัญ นะครับ ในข้อที่สี่นะครับ ข้อสุดท้ายก็คือด้านการสร้างเครือข่าย ภาคีการพัฒนา นั่นแหละผมได้พูดตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ถ้าเราจะทำตนเองถ้า เราทำด้วยตนเองมันก็ได้อยู่นะครับ แต่มันจะมีประสบการณ์จะไม่หลากหลาย มันต้องมีการเรียนรู้ต้องมีภาคีเครือข่าย ซึ่งมาจากทุกหน่วยงานนะครับ เอาประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนกัน ว่าเราจะต้องทำจะทำอย่างไรทำยังไงให้มันประสบผลสำเร็จ ตั้งคำถามต่อกันว่าในการช่วงที่ ภาคีเครือข่ายเข้ามาหลายๆคนเนี่ย คนนี้มีประสบการณ์ด้านนี้มา คนนี้มีประสบการณ์ด้านนี้มาเอามาแชร์กัน นี่คือภาคีเครือข่ายที่สำคัญ แล้วก็จะทำให้งานมันออกมาดีนะครับ นะครับ สิ่งวัตถุดิบเรามีเราก็สามารถแปรรูปอะไรต่างๆได้ เช่น เดี๋ยวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางผู้เก่งออนไลน์หน่อย YouTube พวกยูทูบเบอร์อะไรต่างๆ เขาสามารถแนะนำว่าให้เราไปเข้าไปช่องทางไหนนะครับ ว่าต้องต้องกลุ่มอาชีพต้องไปดูนี้นะ ด้านตลาดต้องดูนี้นะ ด้านเศรษฐกิจต้องดูตรงนี้นะ อะไรประมาณนี้นะครับ นั่นแหละคือภาคีเครือข่ายที่เราต้องสามารถ ติดต่อแล้วก็ติดตามมาให้กับ ให้กับพี่น้องประชาชนได้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ ก็คงจะมีสามหัวข้อหลักได้อธิบายไปพอสมควร นะครับ ก็ ด้านต่างๆ ด้านความมั่นคง ด้านความมั่งคั่ง ด้านความยั่งยืนของพี่น้องชาวตำบลตาลโกน ก็พอสังเขปในระดับหนึ่ง หวังว่าพี่น้องชาว ตำบลอื่นที่ได้เห็นการสัมภาษณ์วันนี้ ได้นำแนวความคิดต่างๆของผู้บริหาร อย่างผมนะครับ ก็สามารถนำไปใช้นำไปเป็นข้อคิด นะครับ แต่ตำบลตาลโกนก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ ขอขอบคุณครับ